ครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการแถลงข่าวนะครับต่อเนื่องจากสองกิจกรรมด้วยกันนะครับกิจกรรมที่หนึ่งก็คือเมื่อวานในการที่จะแถลงเรื่องของ เอ็ม โอ ยู นะครับแล้วก็กิจกรรมที่สองก็คือการไปพบกับสภาอุตสาหกรรมมาเมื่อเช้านี้นะครับเพื่อทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนผ่าน สื่อมวลชนนะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับกิจกรรมแรกเป็นกิจกรรมในการเซ็น เอ็ม โอ ยู ของพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลทั้งแปดพรรคนะครับก็ต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนอย่างนี้ครับว่าเรื่องการจัดทำนะครับการบันทึกข้อตกลงความเข้าใจของพรรคร่วมเนี่ยเป็นแค่ การทำงานวาระร่วมกันขั้นต่ำนะครับในส่วนของพรรคก้าวไกลเองสามร้อยนโยบายนะครับที่เคยหาเสียงไว้นะครับพรรคก้าวไกลพยายามที่จะผลักดันต่อให้สำเร็จให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ที่เป็นวาระร่วมก็คือที่เห็นเมื่อวาน ยี่สิบสาม ข้อแต่ในขณะเดียวกันยังมีวาระเฉพาะนะครับของพรรคก้าวไกลที่พยายามที่จะผลักดันผ่านสองกลไกด้วยกันนะครับอันที่หนึ่งก็คือกลไกของบริหารในฐานะที่ เมื่อผมนะครับตอนที่เป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ยังมีอำนาจในการบริหารจัดการนะครับเพื่อที่จะให้วาระของ พรรคก้าวไกลที่ได้นำเสนอไว้เนี่ยให้เกิดผลการเปลี่ยนแปลงให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับอันที่สองนะครับก็คือรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลที่จะอยู่ตามกระทรวงต่างๆในการผลักดันวาระที่อาจจะไม่ได้อยู่ใน เอ็ม โอ ยู แต่เป็นนโยบายสามร้อยนโยบายที่เราเคยนำเสนอไว้นะครับ กลไกที่สามถึงแม้ว่าก้าวไกลอาจจะไม่ได้เป็นเจ้ากระทรวงนโยบายเหล่านั้นนะครับเราก็ยังจะสามารถที่จะผลักดันในการประสานงานของรัฐบาลร่วมนะครับการพูดคุยเจรจาเพื่อให้รัฐมนตรีท่านนั้นสามารถที่จะผลักดันนโยบายของพรรคเราได้นะครับก็ยังเป็นกลไกในการที่จะผลักดันให้เกิดความเปลี่ยนแปลงตามนโยบายที่เราได้พูดคุยไว้ผ่านอำนาจบริหารในขณะเดียวกันครับหลายๆเรื่องก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของนิติบัญญัติโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สี่สิบห้า กฎหมายที่เราได้สัญญากับพี่น้องประชาชนไว้ในการผลักดันอันนี้เนี่ยเนื่องจากเรามีสสหนึ่งร้อยห้าสิบสองคนเนี่ยก็สามารถที่จะผ่านกฎหมายเพื่อให้การถกเถียงเพื่อให้เกิดกรรมาธิการเพื่อให้มีการผ่านสภาให้เป็นกฎหมายในการผลักดันให้อำนาจบริหารเนี่ยมีอำนาจกฎหมายรองรับนะครับยกตัวอย่างที่ไม่ได้อยู่ในเมื่อวานพรบน้ำประปาสะอาดเป็นต้นนะครับพรบ พี อาร์ ที อาร์ เรื่องเกี่ยวกับการบริหารสิ่งแวดล้อมเป็นต้นพรบรับรอง คำนำหน้าอัตลักษณ์ทางเพศเป็นต้นทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพูดคุยกันถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในวาระร่วมของพรรคจัดตั้งรัฐบาลแต่ว่าในเรื่องของกฎหมายเนี่ยมีหลายกฎหมายเหลือเกินครับที่เราสามารถที่จะผลักดันเข้าไปแล้วก็ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงตามที่เราได้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนได้จริงเพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งนะครับการที่มีการ เอ็ม โอ ยู นะครับยี่สิบสาม ข้อเป็นวาระร่วมแค่ขั้นต่ำ เอ็ม โอ ยู นี่ถือว่าเป็นมินิมัม ที่พี่น้องประชาชนจะสามารถคาดหวังได้และทำได้เร็วทำได้ไวเพราะว่ามีแนวร่วมแต่ในขณะเดียวกัน หลายประเด็นที่อาจจะทำให้พี่น้องประชาชนต้องลำบากและต้องการความเปลี่ยนแปลงผ่านกฎหมายที่ก้าวหน้าหรือผ่านการบริหารงานของรัฐบาลก็ยังมีวาระเฉพาะที่สามารถที่จะผลักดันได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือการแถลงข่าวให้ต่อเนื่องจาก เอ็ม โอ ยู เพื่อให้พี่น้องประชาชนเข้าใจได้มากขึ้นนะครับกิจกรรมที่สองก็คือเรื่องของคณะกรรมการเปลี่ยนผ่านในรัฐบาลหรือที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า transition team เป็นต้นวันนี้ตอนเช้าก็ประชุมแรกนะครับกับสภาอุตสาหกรรมนะครับกับประธานคุณเกรียงไกรนะครับก็มีประเด็นหารือกันหลายเรื่องนะครับเรื่องของขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศนะครับการสนับสนุน เอส เอ็ม อี นะครับการหาแรงงานให้ตรงกับความต้องการของแต่ละประเทศทรัพยากรน้ำนะครับปัญหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมทำยังไงให้เปลี่ยนความท้าทายให้เป็นโอกาสแล้วก็รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพของค่าแรงด้วยนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกันถึงเรื่องของการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำรวมถึงความสม่ำเสมอในการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำตามค่าเงินเฟ้อหรือการเติบโตทางเศรษฐกิจของ จี ดี พี นะครับบางคนพอสัมภาษณ์สั้นนะครับอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่ายังไงพรรคก้าวไกลก็ยังยืนยันนะครับว่าการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเพื่อบรรเทาทุกข์พ่อแม่พี่น้องประชาชนในช่วงที่ของแพงค่าแรงถูกนี้ยังจะมีอยู่แน่นอนนะครับพรรคก้าวไกลเสนอที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับพรรคเพื่อไทยเสนอที่ สี่ร้อย แต่ในขณะเดียวกันที่ไม่ได้ผ่านการนำเสนอกับพี่น้องสื่อมวลชนก็คือการคำนึงถึงเหรียญอีกด้านหนึ่งก็คือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจคนที่เป็นผู้ประกอบการนะครับการที่มีนโยบายว่าจะสนับสนุนสมทบเงินประกันสังคมหกเดือนแรกหรือการที่ถ้ามีค่าแรงขั้นต่ำขึ้นสองเท่าสองปีสามารถที่จะหักภาษีได้อันนี้คือสิ่งที่พรรคก้าวไกลเสนอหรือแม้แต่การลดภาษีให้กับ เอส เอ็ม อี นะครับจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันเป็นภาพใหญ่ที่มีการประชุมกันในในห้องประชุมของสภาอุตสาหกรรมแต่อาจจะไม่ได้ผ่านการนำเสนอของพี่นึงพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็เกิดการเข้าใจผิดอาจจะไปพูดว่าพอเป็นรัฐบาลผสม สี่ร้อยห้าสิบ ยังทำไม่ได้ทันทีเป็นต้นอันนี้เนี่ยไม่เป็นความจริงนะครับเรากำลังเดินหน้ารับฟังสภาอุตนะครับวันศุกร์ก็จะเป็นสภาอุตสาหกรรมที่เป็นรุ่นเยาวชนลงมาหน่อยรุ่นเด็กลงมาหน่อยนะครับหอการค้าพี่น้องแรงงานสภาแรงงานนะครับสภา เอส เอ็ม อี นะครับก็จะมีการรับฟังให้รอบคอบแต่ยังยืนยันนะครับกับพี่น้องแรงงานว่าค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องขึ้นจริงๆแล้วก็ต้องขึ้นสม่ำเสมอโดยอัตโนมัติเพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์ของทั้งสองฝั่งนะครับทางฝั่งที่เป็นนายจ้างก็จะสามารถควบคุมต้นทุนของตัวเองได้เพราะไม่ได้ขึ้นแรงมากขึ้นน้อยๆขึ้นบ่อยๆนะครับแต่ในขณะเดียวกันทางฝั่งของลูกจ้างก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและในที่สุดก็จะสามารถที่จะทำให้ การเพิ่มประสิทธิภาพแรงงานหรือว่า labor productivity เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้จริงทั้งคู่จริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขออธิบายนะครับในสองมิติเพื่อให้เกิดความชัดเจน แล้วก็ป้องกันความสับสนนะครับของพี่น้องประชาชนในช่วงเปลี่ยนผ่านซึ่งมีความสำคัญมากจริงๆครับเสถียรภาพของการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้มีความจำเป็น